องอะตอมถัดมาคือแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดซึ่งเสนอโดยลอร์ดเออร์เนสต์ รัทเทอร์ฟอร์ดและฮันส์ไกเกอร์ก่อนที่เราจะเรียนแบบจำลองอะตอมถัดไปครูจะเล่าประวัติคร่าวๆของรัทเทอร์ฟอร์ดให้พวกเราฟังกันก่อนนะจ๊ะลอร์ดเออร์เนสต์ รัทเทอร์ฟอร์ดเกิดในปี 1871 และเสียชีวิตในปี 1937 เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษแล้วก็มีผลงานในด้านโครงสร้างอะตอมนอกจากนี้เขาก็ได้รับรางวัลโนเบลเกี่ยวกับกัมมันตภาพรังสีและยังได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งนิวเคลียร์ฟิสิกส์อีกด้วย
แล้วไกเกอร์ล่ะครับ
ฮันส์ไกเกอร์เกิดในปี 1882 และเสียชีวิตในปี 1945 เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันมีผลงานที่โดดเด่นก็คือเป็นผู้สร้างเครื่องมือสำหรับตรวจวัดกัมมันตภาพรังสีทำให้เขาสามารถบอกลักษณะของอนุภาคแอลฟาในนิวเคลียสของฮีเลียมอะตอมได้ ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าเขาทั้งสองทดลองอย่างไร จึงได้เสนอแบบจำลองอะตอมแบบใหม่ขึ้นมา ในการทดลองพวกเขาอาศัยการยิงอนุภาคแอลฟาไปที่แผ่นทองคำบางๆ
คุณครูครับ แล้วอนุภาคแอลฟาคืออะไรเหรอครับ
อนุภาคแอลฟาคืออนุภาคที่ประกอบด้วย2โปรตอนและ2นิวตรอนได้จากการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีเช่นยูเรเนียมและเรเดียมจากกระบวนการสลายตัวให้อนุภาคแอลฟาเอาละเมื่อทราบลักษณะของอนุภาคแอลฟาแล้วเราจะเริ่มศึกษาเกี่ยวกับการทดลองของรัทเทอร์ฟอร์ดกัน เครื่องมือที่ใช้ทดลองประกอบด้วยแหล่งกำเนิดอนุภาคแอลฟาแผ่นทองคำบางๆและฉากเรืองแสงซิงค์ซัลไฟด์ที่วางโค้งเป็นวงรอบแผ่นทองคำซึ่งจะเรืองแสงเมื่ออนุภาคแอลฟามากระทบ ซึ่งใช้ตรวจหาตำแหน่งของอนุภาคแอลฟารัทเทอร์ฟอร์ดยิงอนุภาคแอลฟาเข้าไปที่แผ่นทองคำบางๆแล้วตรวจสอบทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคแอลฟาโดยดูจากตำแหน่งของการเรืองแสง ผลการทดลองพบว่ามีจุดสว่างเกิดขึ้นที่ฉากเรืองแสงโดยที่ส่วนใหญ่วิ่งเป็นแนวเส้นตรงผ่านแผ่นทองคำไปกระทบฉากเรืองแสงที่จุดกอ ซึ่งอยู่ด้านหลังของแผ่นทองคำ บางส่วนก็เบี่ยงเบนจากแนวเส้นตรง พบที่บริเวณด้านข้างที่จุดขอ และมีน้อยมากที่จะสะท้อนกลับเกิดการเรืองแสงที่จุดคอซึ่งอยู่ด้านหน้าแผ่นทองคำจากการทดลองทำให้รัทเทอร์ฟอร์ดแปลกใจมากเพราะถ้านำแบบจำลองอะตอมของทอมสันมาอธิบายทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคแอลฟาก็ไม่ควรจะเป็นเช่นนี้ เมื่อยิงอนุภาคแอลฟาไปที่แผ่นทองคำบางๆอนุภาคส่วนใหญ่ควรเบี่ยงเบนไปจากแนวเส้นตรงทั้งนี้เพราะแบบจำลองอะตอมของทอมสันนั้นอะตอมประกอบด้วยอนุภาคบวกและลบกระจายอยู่ทั่วไปในอะตอมเมื่อยิงอนุภาคแอลฟาซึ่งมีประจุบวกเข้าไปควรจะผลักกับอนุภาคบวกในอะตอมแล้วก็ดูดกับอนุภาคลบในอะตอม ทิศทางของแอลฟาส่วนใหญ่จึงควรจะเบี่ยงเบนไปจากเส้นตรง โดยเฉพาะส่วนที่สะท้อนกลับยิ่งเกิดขึ้นได้ยาก เพราะภายในอะตอมไม่มีการรวมตัวกันของอนุภาคที่เป็นกลุ่มก้อน การที่แบบจำลองอะตอมของทอมสันไม่สามารถอธิบายผลการทดลองทำให้รัทเทอร์ฟอร์ดก็คิดว่าแบบจำลองดังกล่าวเนี่ยยังไม่ถูกต้อง จึงเสนอแบบจำลองอะตอมชนิดใหม่ขึ้นมา รัทเทอร์ฟอร์ดคิดว่าการที่อนุภาคแอลฟาส่วนใหญ่เคลื่อนที่เป็นแนวเส้นตรง ผ่านอะตอมของทองคำแสดงว่าภายในอะตอมควรมีที่ว่างมาก และการที่อนุภาคแอลฟาบางส่วนสะท้อนกลับ แสดงว่าต้องชนกับบางสิ่งในอะตอมที่มีมวลมาก อิเล็กตรอนมีมวลน้อย ก็คงไม่ไปรวมกันเป็นกลุ่มก้อนในอะตอม จนทำให้อนุภาคแอลฟาวิ่งมาชนแล้วสะท้อนกลับ ดังนั้นจึงเหลือเพียงโปรตอนที่มารวมกันเป็นกลุ่มก้อนและมีปริมาตรน้อย จากการทดลองดังกล่าว รัทเทอร์ฟอร์ดจึงเสนอแบบจำลองอะตอมแบบใหม่ที่พัฒนาต่อจากแบบจำลองอะตอมของทอมสันดังนี้ อะตอมมีลักษณะเป็นทรงกลม ประกอบด้วยนิวเคลียส ซึ่งคือโปรตอนรวมกันอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งวนอยู่รอบๆนิวเคลียส นิวเคลียสมีขนาดเล็ก แต่มีมวลมากและมีประจุบวก อิเล็กตรอนมีมวลน้อยและมีประจุลบ จำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับจำนวนโปรตอน จะเห็นได้ว่าแบบจำลองอะตอมตามมโนภาพของรัทเทอร์ฟอร์ดแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกก็คือนิวเคลียสอยู่ตรงกลางมีขนาดเล็กมาก เมื่อเทียบกับขนาดอะตอม อีกส่วนหนึ่งคืออิเล็กตรอนที่วิ่งอยู่รอบๆนิวเคลียส ลักษณะของอะตอมจึงโปร่ง ภายในอะตอมมีช่องว่างมาก คุณครูคะ แล้วแบบจำลองที่รัทเทอร์ฟอร์ดเสนอขึ้นใหม่ ใช้อธิบายผลการทดลองได้ยังไงอะคะ ถ้าเป็นแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ด ภายในอะตอมจะมีนิวเคลียสซึ่งมีขนาดเล็กมาก เมื่อเทียบกับขนาดของอะตอม อนุภาคแอลฟาจึงมีโอกาสชนนิวเคลียสได้น้อยมาก ส่วนอิเล็กตรอนที่อยู่รอบนิวเคลียสมีมวลน้อยมาก และวิ่งเร็วมาก จนไม่มีโอกาสชนกับอิเล็กตรอน จึงไม่มีผลทำให้ทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคแอลฟาเปลี่ยนไป อนุภาคส่วนใหญ่จึงวิ่งผ่านทะลุแผ่นทองคำไปเป็นแนวตรง มีบางครั้งที่อนุภาคแอลฟาวิ่งเฉียดนิวเคลียส ซึ่งจะถูกประจุของนิวเคลียสผลักให้เบนไปจากแนวเส้นตรง ส่วนอนุภาคแอลฟาที่วิ่งตรงไปยังนิวเคลียส ซึ่งมีมวลมาก ก็จะถูกผลักให้สะท้อนกลับ ดังแสดงในรูปนี่แหละจ้ะ ตามแนวคิดของรัทเทอร์ฟอร์ด มวลส่วนใหญ่ของอะตอมคือมวลของนิวเคลียสนั่นเอง ส่วนอิเล็กตรอนถึงแม้จะเป็นส่วนประกอบที่ทำให้อะตอมมีขนาดใหญ่ แต่ก็มีมวลน้อย จนถือว่าไม่มีผลต่อมวลของอะตอม สุดท้ายแล้ว ก่อนหมดเวลาครูจะสรุปเนื้อหา